ทำอะไรอยู่นะ ตีกันเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวสิ อย่างนายจะไปห้ามทัพไหวเหรอ นี่ เนี่ยช่างเนี่ยน่ารักจังเลยนะ เรามาคบกับฉันไหมล่ะ
เอ๊ะ เออล้อเล่นใช่ไหมครับเนี่ย
เนียจังไม่ลองดูสักหน่อยล่ะ
ผมไม่อยากให้สถานการณ์ BL มาเกิดขึ้นกับตัวเองหรอก
<laughs>
รุ่นพี่ซาซากิเท่จังเลย ตั้งแต่นั้นมาเราก็ ฮะ ทีวีแอนิเมชันซีรีส์ซาซากิกับมิยาโนะ
ทีวีแอนิเมชั่นซีรีส์ซาซากิกับมิยาโนะ